แม่งเลยปล่อยของกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ยเฮ้ย เอ้า กะว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่ว่าอัดเผื่อไว้เผื่อมีแล้วกัน ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยว เดี๋ยวทำเป็นคลิปให้ ไม่น่าจะได้ทำเป็นไลฟ์สักที แม่งกูจะทำเป็นไลฟ์ให้นั่งดูกันก็ไม่ได้ทำสักที ไม่ค่อยมีเวลามัวแต่ติดอย่างอื่นอยู่นะครับ หลักๆก็เอ็นฟิลนั่นแหละ ก็วันนี้นะครับอยู่ๆทาง Wuthering Waves มันก็มี พี วี ทางฝั่งของ PlayStation ออกมานะครับ ความยาว หก นาที patch สามจุดศูนย์ นะ Gameplay Showcase เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ของ PlayStation ห้า ด้วยนะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยแล้วกันว่าเป็นไง ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะมากนะ แต่ขอดูเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นไงไหนเชฟว่ามาสิ โอ้โชว์โชว์ของใหม่แบบนี้เลยสินะ แล้วนี่เราอยู่LahaiRoi เอ้ย เราอยู่ Star Torch เหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ leak official ใช่ไหมเนี่ย
Energy con-
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง แสดงว่าเอ่อภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษมีค่าเท่ากัน โอเคงั้นก็เอาของอังกฤษเลยกันจะได้ง่ายดีผมมีซับให้ดู โอ้โห ไหนดูซิเป็นไงบ้าง อันนี้ อันนี้ อันนี้เรียกว่า leak official ใช่ไหม เดี๋ยวนะจำได้ว่าน้องเป็นดาบใหญ่ไม่ใช่เหรอ
Energy consumption.
โอ้ อันนี้ อ่า ลีเน่ เฮ้ย ลีเน่เจ๋งว่ะ โห เจ๋งว่ะ เจ๋ง โอ้ เจ๋งทั้งคู่เลย น่าสนใจทั้งคู่เลย จริงๆสองตัวนี้ก็เป็นสองตัวที่กูสนใจอยู่แล้วด้วยสิ ไอ้ <laughs> หมด แล้วทำไมเป็นปอเอ่อแล้วทำไมเป็นพอชนะเนี่ยฮะ ฮะ มีมุมมอง เอฟ พี เอส ด้วย โอ้โห อันนี้คือLahaiRoiเหรอเนี่ย
Huh? I heard something.
I heard something. What the ทำไมมันมี ปืนใหญ่ฮะ What บอสเป็นจักรกลเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ฮะ เอาเอาแค่บอสอย่างเดียวกูก็
One more.
ไอ้เอาแค่
Don't blink! You'll miss the best!
โอ้
Assuming master control.
เดี๋ยวเดี๋ยวจินซีนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจินซีโอ้
Processing complete. Authorizing maximum output.
Guidance ready.
หู
Drive safe.
จินซีนี่หว่าไอ้ห่าทรงทรงแบบจินซีเลยก็คือพวก combo ไอ้ดาบใหญ่กลางอากาศ เป็นใช้คำนี้ ดาบใหญ่ที่ไม่ได้ใช้ดาบกูว่าคนนี้น่าจะเหนือกว่าจินซี่ เพราะว่าสิ่งที่มันยิงออกมาไม่ใช่ดาบเลย
Assuming master control.
ไม่สิ่งที่น้องยิงออกมาไม่เป็น
Access confirmed.
<laughs> ไหนดาบวะ
Executed.
แป๊บหนึ่งคุยกับกูก่อน ทีมงานมึงมาคุยกับกูตรงนี้ ทีมงานมึงมาคุยกับกูตรงนี้ กูกูขอคุยด้วยหน่อยกับทีมงานกูโลกเกมนะครับ
Locked in.
Where is sword?
Confirmed.
Where คือ sword?
Executed. Guidance ready.
Where คือ board base?
Criticality protocol.
Where the board base?
Drive safe.
ไหนดาบวะ กูถามจริง ไอคนเนี้ยกูเห็นปืนเห็นอะไรอยู่คนเนี้ยโอเค แต่ไหน
Sure.
อับมอเนียดาบใหญ่กู โห แล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> นี่อะไรเนี่ยอันนี้เสาวาร์ปใหม่นี่ใช่ไหมเสาวาร์ปของสตาร์ทอสโอ้เดี๋ยวลิฟต์ใช้ทำไมต้องใช้น้องยกลิฟต์อะมึงใช้แรงงานสัตว์นี่ ไม่ใช่สัตว์หรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน Work in progress เลยนะ Do not uh, uh represent the final look for game อืม เราไอ้ไอ้ตอนนอนพวกนี้มันคืออะไรเนี่ยมีมมีมตอนนอนเต้นประจำแพทใช่ไหมเฮ้ย โอ้โห บันได อันนี้คือเราเรียกเขาเราเรียกว่า leak but OFFICAL ได้ถูกต้องไหมโอ้โห แล้วมาเป็นจังหวะซะด้วย โอ้ มาเป็นจังหวะซะด้วย เอาดิ เอาดิ แค่ puzzle อะไรนะ ไม่ใช่แค่ puzzle ผ่าน map แบบเป็นจังหวะโอ้โอ้โห มึง มึงเข้าใจเล่นมากอะจริงๆนะ อันนี้โดดเด้งใช่ไหมเนี่ย กูว่าละทำไมแบบเออมันวิทยาลัยเทคโนโลยีไม่ใช่เหรอ ทำไมมันกลายเป็นวิทยาลัยไอ้ดนตรีไปได้เลย ไม่ต้องใช้คำนี้ทำไมมันกลายเป็นดิสนีย์แลนด์ไปได้วะ โอ้ map ยังคงสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วด้วยความมันเป็น พี เอส ห้า กราฟิกมันเต็มอยู่แล้วเอ่อ พี เอส ห้า กราฟิกมันจัดเต็มอยู่แล้ว รอจังหวะเพลงด้วยนะ เมื่อกี้กูเห็นกล่องนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอจังหวะเพลงหมดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ตึ๊ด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  ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน่า โอ้โห ตามจังหวะเพลงไป ตามจังหวะเพลงไป Rhythm Game but Action อาร์ พี จี Open World โหแต่มึง วิมึงสวยตาแหกมากอะ PlayStation มึงวิวมันสวยตาแหกเกินไปอะพี่จริงๆนะ แต่จริงๆนะแค่แค่ช็อตแค่ช็อตเนี้ย แค่ช็อตเปิดตัวตรงเนี้ยก็ก็ถือว่าหนักหน่วงแล้วนะครับพูดตรงๆว่าหนักหน่วงจริงนะครับเพราะว่า อันนี้อันนี้พูดได้เต็มปากนะครับว่า <laughs> Leak but Official แต่เป็น Official แบบ PlayStation ด้วยนะใครที่เล่น พี เอส ห้า อยู่ก็ เอ่อฟินตาแตกอะผมบอกเลยเอออืมแต่ว่าเอ่อสองตัวนี้เป็นสองตัวที่ เอ่อผมเล็งไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ ถ้าผมจะกระเป๋าแตกก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องที่เรียกว่ายอมรับได้นะฮะซึ่งผมอ่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะมาก่อนเนาะระหว่างลีเน่กับเอ่อโมเนียไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าโมเนียไหมแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าออกเสียงว่าลีเน่ไหม เออลีเน่หรือลีนี่นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่า เอ่อ หลายคนไม่รอดนะครับหลายคนไม่รอดนะก็ผมน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่า เอ่อคำถามที่ผมอยากจะถามเหมือนเดิมโหแล้วคือบอสมึงเอาจริงนะเอาแค่ดีไซน์เปิดตัวบอสแม่งก็เจ๋งแล้วอะแม่งเป็นปืนใหญ่อยู่ลอยอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วปืนใหญ่แม่งแปลงเป็นแปลงเป็นหุ่น ผมว่าตอนเข้าโฮโลแกรมน่าจะด่าพ่อด่าแม่กันหนักกว่า หนักกว่าที่มีอยู่ในตอนนี้ทุกวันนี้ก็ด่าไม่เลิกด้วยนะประเด็นเลย แล้วก็ อ่ะมาที่คำถามของเรานะครับก็คือ เนี่ยไอ้รูปแบบการลอยกลางอากาศและโจมตีแบบนี้คือทรงเป็นจินซีเลยและคำถามที่น่าสนใจ where the board blade where
Authorizing maximum output.
จินซีลุกแฮปใช่จินซียังมี เออจินจินซียังเห็นว่าเป็นดาบลอยอยู่นะถึงจะมีมังกรออกมาพ่นก็เถอะแต่ว่าคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ย
Assuming master control.
ไหน ไหนวะกูเห็นแต่การบิดเนี่ยกู กูเห็นแต่การบิดเนี่ยอยู่ไหนว่าบอร์ดเบดเดี๋ยวเฮ้ย อันนี้น่าจะปล่อยเอ็กโคก็น่าจะทรงเดียวกันกับจินซีอะตอนปล่อยเอ็กโคมา Where คือบอร์ดเบด บอร์ดเบดกูอยู่ไหน ดาบใหญ่ดาบใหญ่น้องกูอยู่ไหนโอ้โห แต่กราฟิกตาแตกมากนะพูดตรงๆกราฟิกตาแตกมาก อืม
Guidance ready. Initiating criticality.
อ่ะคลิปนี้สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะแต่แค่ให้มา react เฉยๆส่วนด้านเนื้อเรื่องหรือด้าน map ด้านอะไรเนี่ยผมคงยังไม่ลงรายละเอียดมากผมพูดได้แค่อย่างเดียวเลยว่าสวยมากสวยจริงๆสวยตาแตกเหมือนเดิมเลยนะครับ เออคืองานมึง งานกราฟิกมึงเอาเรื่องขึ้นเรื่อยๆเอาเรื่องในระดับที่เออผมว่าคนเล่นคอมก็ คนคนใช้คอมก็ไม่น่าจะรอดกันแล้วอะผมว่าสักประมาณ patch ห้าจุดศูนย์อะคนใช้คอมแบบรุ่นผมอย่างเงี้ยสามศูนย์ห้าศูนย์อย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะรอดกันแล้วอะจริงๆเออเพราะงั้นก็ เตรียมตัวกันให้พร้อมนะจ๊ะพูดได้แค่นี้เลยนะครับส่วนในด้านในเรื่องเนี่ยก็ เอ่อค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าที่นี่เป็น เอ่อวิทยาการเทคโนโลยีนะแล้วก็ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ะแต่ว่าพื้นที่ที่อยู่อ่ะเหมือนเป็นพื้นที่ใต้ดิน เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะ เออพื้นที่ที่อยู่ถ้าไม่ใช่พื้นที่เนี่ยพื้นที่ที่อยู่มันไม่มัน มันดูไม่เหมือนพื้นที่ถ้าไม่ใช่พื้นที่ใต้ดินก็ต้องเป็น บรรยากาศในแมป อืมที่มันดูมืด สังเกตท้องฟ้านะถ้านี่ไม่ใช่กลางคืนนะถ้านี่ไม่ใช่ว่าเป็นท้องฟ้ากลางคืนนะมันก็ต้องเป็น เป็นพื้นที่ที่เอ่อเป็นเป็นแมปมืดเอาไว้ง่ายเออเป็นแมปมืดที่โอ้โหแสงสว่างก็เยอะอยู่นะแต่เป็นเป็นแสงอย่างอื่นอะไม่ใช่แสงจากเอ่อท้องไอแสงจากดวงอาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วกูไม่เข้าใจว่าทำไมเปิดมาต้องเป็นไอ อะไรนะเอ่อเพลงพอเช่พอชนะกูเนี่ย อ๋อยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า โอ้ผมก็ยังไม่ขอคาดเดาอะไรเพิ่มเติมมากมายแล้วกันแต่เอาแค่ว่าแต่เอาแค่ว่าเรื่องของ gameplay ที่เปิดมาให้เห็นเฉยๆก็ถือว่าน่าสนใจแล้วนะครับไม่ต้องห่วงของ พี ซี ก็ทรงประมาณนี้แหละทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคอมคุณนะว่าคอมคุณแรงขนาดไหนถ้าคอมคุณแรงเทียบเท่ากับ พี เอส ห้า ได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคอมคุณไม่ได้สเปคเทียบเท่ากับ พี เอส ห้า ก็ก็ทำใจนิดนึงนะครับกราฟิกมันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนี้ยกตัวอย่างเช่นคอมผมเองนะ โอ้โหโอ้โหบอสบอสมึง เมื่อกี้น่าจะปลดปล่อยฟอร์เต้ เออไอไอท่ากดเมื่อกี้น่าจะปลดปล่อยฟอร์เต้นะ อ้าวอ้าวอ้าว แป๊บหนึ่งถึงขั้นวิดีโอกูค้างเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ชโตมาเต วิดีโอมันค้างอยู่แล้วหรือเอ๊ะเดี๋ยวก่อนหน้านี้วิดีโอไม่ค้างไม่ใช่เหรอ เนี่ยก่อนหน้าวิดีโอไม่ค้างไม่ใช่เหรอตอนนี้มันค้างเฉยเลย What the hell What the hell ก่อนหน้านี้วิดีโอไม่ค้างไม่ใช่เหรอ เนี่ย ใช่ใช่ดีไหม
Assuming master control. Locked in.
เนี่ยตรงเนี้ยก่อนหน้านี้ไม่ค้างไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเมื่อกี้นี้อยู่ดีค้างเฉย
Initiating criticality protocol.
What the ใช่ที่บอกว่าวะอันนี้ป่ะน่าจะเป็นอันนี้มั้ง ไม่ใช่อันไหน เออเนี่ยอันอันนี้ไม่ใช่
Authorizing maximum output.
อ๋อตามโปรไฟล์เห็นอย่างนี้เธอเป็นอาจารย์ครับ เห็นตามตามโปรไฟล์นะฮะเห็นเห็นน้องโมเน่ตัวเห็นน้องมอนไม่ใช่โมเน่เห็นน้องมอเนียตัวตัวแบบนี้นะครับผมอาจารย์นะนี่ ระดับอาจารย์นะ เออบอกไว้ก่อนนะระดับอาจารย์นะคนนี้ <laughs> แม่งอยู่ๆวิดีโอค้างเฉยกูงงมากเลยเกิดอะไรขึ้นวะ ไปตัดคลิปพอ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนอ่ามีของใหญ่ๆของแรงๆมาเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอืมวันนี้ก็ไม่รู้จะตัดไหมเพราะว่า จนป่านนี้แล้วแม่งให้บ่ายสามกว่าแล้ว เออ แต่ชอบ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 น้องโมเนียจริง อืม